จังหวะนี้โอเคนั่นไงมาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่งนะครับล่วงไปอีกหนึ่งโอเคในโกดังมีตัวในโกดังมีตัวล่วงไปอีกสองได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอขอลงสามลงสี่ได้ไหมลงสามลงสี่เดี๋ยววิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนนี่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 ลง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 สามลงสี่โอ้โหโดนเพื่อนละ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ NEVER DIEza ใน Call of Duty เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวปืน เออเขาเรียกว่าอะไร Chicom หรือเปล่า C H I เนี่ยซิกซิกหรือซิกน่าจะ Chicom นะครับทุกคนเป็นปืนที่ได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ใครที่มีก็อย่าลืมลองเอามาเล่นนะครับ เป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี นะครับทุกคน วันนี้ผมจะ เอ้ย ผมได้ข่าวมาว่าปืนเนี้ย มันเหมือนเป็นฝาแฝดกับปืน เอ็ม สิบหก เลยนะครับ เพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันทีละสามนัดเหมือน เอ็ม สิบหก นะทุกคน แล้วก็ damage อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะว่าเป็นสาย เอส เอ็ม จี นะครับทุกคน โอเค ของแต่งวันนี้ผม no scope เลยนะครับ วันนี้เลยแบบว่าไม่มี scope เลยไปแบบหัวกระสุนที่ขึ้น scope ไวแล้วก็ที่ลดแรงถีบปืนนะครับ โอเค เป็นเซตของ เอส เอ็ม จี อยู่แล้วที่ผมใช้นะครับ โอเค ถ้าผมอ่านชื่อผิด เอ้ย อ่านชื่อผิดสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเค สีแดงใส่เป็น lightweight นะครับ เอ่อ สีเขียวใส่เป็น Ghost นะครับซ่อนตัวจาก ยู เอ วี แล้วก็สีฟ้าใส่เป็นแสดงตำแหน่งศัตรูคร่าวๆในระยะใกล้เคียงนะครับทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ ไม่ได้สอนนะครับ เดี๋ยวผมจะอยากรู้ว่าปืนที่เป็นฝาแฝดกับ เอ็ม สิบหก นะครับ ว่าจะโหดเหมือน เอ็ม สิบหก หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาถึงนะครับทีม deathmatch แม่งก็เริ่มเกมให้ผมก่อนตลอดเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราคิวกันก่อนเลยตัวแรก ขอเปิด first blood ไกลๆหน่อย อืมไม่ได้แล้ว first blood โดนลัดไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อทำไมยิงไม่ตายเอาทำไมยิงไม่ตายทุกคน เฮ้ย bug ปะวะ bug อีกแล้วเกมแม่งชอบ bug จริงๆอืมร่วงไปดิเป็นไงล่ะ แหมมันไม่ยอมไอ้นี่เว้ยไม่ยอมให้ผม kill ตอนแรกทุกคน มาต่อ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 จังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บระยะไกลได้ไหมระยะไกลระยะไกลผมไม่แนะนำเลยระยะระยะไกลผมไม่แนะนำเดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวดู step ผมดู step ผมดู step ผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นปุ๊บปุ๊บล็อกล็อกล็อกยิงยิงยิงเป็นไงล่ะแหม คือเราจะต้องหลอกล่อนะครับหลอกล่อศัตรูนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูตรงนี้ปุ๊บปุ๊บยิงได้หรือเปล่าเอาไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังผมแบบวิ่งมาละเรียบร้อยลงไปหนึ่งเดี๋ยวล่วงดีล่วงดีเป็นไงเราโหโดนผมปาดไปโอ้ยมันออกทีละสามนัดจริงๆทุกคนความรู้สึกคล้ายๆ เอ็ม สิบหก เลยนะครับแต่แค่เป็นสาย เอส เอ็ม จี นะครับเนี่ยเป็นไงสองชุดล่วงสองชุดล่วงเลยนะคือมัน ก็ได้ความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเป็นปืนปืนกลเบาว่าเขาเรียกว่าปืนกลเบาหรือเปล่านะไอ้ที่มันเป็นพวก เอ็ม สิบหก อ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรผมไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นชนิดปืนอ่ะมันจะให้ความรู้สึกกับ เอส เอ็ม จี ผสมกับปืน เอ็ม สิบหก นะครับก็คล้ายๆกันอยู่นะครับโอเคโอ้โหโดนล่วงไปดิทุกคนล่วงไปจังหวะนี้นะครับโอ้โหตอนนี้สกอร์อยู่อยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เดี๋ยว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 จะแพ้เนี่ยทุกคนโอเคมาล่วงไปหนึ่งล่วงดิล่วงดิโอ้โหมันระยะไกลก็ได้ทุกคนแม่ง เหมือนจับ เอ็ม สิบหก เลยอะตอนนี้เหมือนคล้ายๆเราจับ เอ็ม สิบหก อยู่เลยนะครับตอนนี้โอเคมาเดี๋ยวต่อกันเลยเดี๋ยวผมขอวิ่งขวาก่อนแล้วกันเห็นแล้วหนึ่งตัวเห็นแล้วหนึ่งตัวเห็นแล้วหนึ่งตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิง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 โอ้โหลูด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 เป็น เอส เอ็ม จี กระบอกแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าจับแล้วมันแบบมันไม่ใช่ เอส เอ็ม จี อะทุกคน <laughs> งงไหมแต่มันเป็นสาย เอส เอ็ม จี นะครับแต่มันออกทีละสามนัดเหมือนกับ เอ็ม สิบหก นะครับทุกคน โอเคมามามาตอนนี้สิบแปดต่อสิบแปดเออสกอร์มันก็สูสีอยู่นะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวก่อนทีมนู้นหายไปไหนหมดวะ เนี่ยเล่นด่านเล่นด่านเล่น map ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมันชอบหายากผมไม่ค่อยชอบชอบเล่น Kill House มากกว่าเล่นง่ายๆอย่างนั้นเจอง่ายๆอย่างนั้นนี่นี่นี่ผมวิ่งไล่ตูดไล่ตูดไล่ตูดยิงยิงตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย เอฟ จี ต้องตุ๋ยไอ้ต้องตีต้องตุ๋ยโอ้โหโดนตุ๋ยเลยเป็นไงล่ะทุกคนโอ้โหโดยนี่โลคลาสตุ๋ยไปนะครับไอตัวนี้ไม่รอดแน่อ๋อได้เกิดฝั่งนี้ด้วยเป็นไงล่ะเดี๋ยวผมกระโดดยิงเลยเดี๋ยวขอแบบโดดหล่อๆแล้วยิงเลยนะทุกคนเซิร์ฟสามสองหนึ่งปุ๊บนี่ไงจ้าเอ๋ปุ๊บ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 เรียบร้อยร่วงไปดิครับอือ คมจัดเลยผมบอกเลยจังหวะนี้โอเคนั่นไงมาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่งนะครับล่วงไปอีกหนึ่งโอเคในโกดังมีตัวในโกดังมีตัวล่วงไปอีกสองได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอขอลงสามลงสี่ได้ไหมลงสามลงสี่เดี๋ยววิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนนี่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 ลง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 สามลงสี่โอ้โหโดนเพื่อนรักไปนะครับโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อเลยนะครับโอเคโอเค let's go โอ้โหโดนยิงไปดิหงายไปดิผมฝั่งนู้นโลคาสก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนได้อยู่นะฝีมือโอเคผมได้เกิดฝั่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยเก้า kill ผมคิดว่าน่าน่าจะได้ปิดหรือเปล่าตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนผมคิดวิ่งก่อน คือมันชอบสับเกิดอะเล่นทีม deathmatch จริงๆแต่ Frontline ไม่ค่อยสับเกิดหรอกมาดิครับลงไปที่เดิมลงที่เดิมไหมตายที่เดิมไหมลงดิลงลงไปอีกหนึ่งโอเคโอเคเดี๋ยวขวามีตัวขวามีตัวปุ๊บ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 โอ้โหผมร่วงเลยทุกคนโดนเอสามหกเก็บไปไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ โอเคมาเดี๋ยวเราวิ่งกันต่อตอนนี้สามสิบสามแล้วผมจะได้ปิดเปล่าผมอยากปิดว่ะทุกคนอ่ะนี่นี่นี่หันหลังให้หันหลังโอ้โหไม่โดนว่ะปุ๊บโอ้โหเพื่อนล้านไปนะครับจังหวะนี้ แย่ง kill กันใหญ่ทุกคนจังหวะนี้แย่ง kill กันใหญ่เลยนะครับโอเค มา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 เราต้องใจเย็นหน่อยนะครับทุกคน โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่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 ล่วงไปดิครับล่วงไปอีกหนึ่งปุ๊บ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  snipe snipe อยู่ที่เดิม snipe อยู่ที่เดิมป่ะวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราผมได้ยินเสียงเสียง snipe เลยปะดูผมฝากเดี๋ยวขอ kill นี้ก่อนแล้วกันอืมล่วงไปอีกหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้สามสิบแปด kill แล้วล่วงไปอีกสองโอ้โหได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายผมอยากปิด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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียง snipe อยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียง snipe นี่ไงโลคัสอื โดนลาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้แต่ก็ victory ไปแบบชิวๆนะครับทุกคนผมคิดว่าปืนนี้ก็ถือว่าโอเคนะมันเหมือนแบบว่ามันได้ผสมผสานกันระหว่าง เอส เอ็ม จี กับไอเนี้ยไอ เอ็ม สิบหก นะครับมันเหมือนแบบแบบ คือยังไงอ่ะคือเป็นปืนที่เอาไว้ใช้ลูดแต่สามารถยิงได้ในระยะที่แบบว่าโอเคนะครับก็ถามว่าต่างกับ เอช จี สี่สิบ ที่ผมเพิ่งรีวิวเพิ่งสอนไปไหมก็ต่างกันอยู่นะครับเพราะอันนี้มันออกทีละสามนัดแต่สองชุดคือหลับฝั่งนู้นคือตายอย่างเดียวนะครับถ้าสองชุดโดนกลางตัวอย่างไงก็ตายอย่างเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นใน Frontline ดูดีกว่าว่าปืนนี้จะมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะครับถ้าเล่นในแบบว่าคนเยอะๆแล้วแบบเอ้ยมี score kill ที่สูงขึ้นผมอยากรู้ว่าจะได้เกินยี่สิบ kill หรือเปล่าโห เอ็ม วี พี อยู่แล้วทุกคนตาเนี้ย kill ยับ kill แหลก เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าจะได้กี่ kill นะครับโอเคสิบเจ็ด kill นะครับก็เป็นที่น่าพอใจมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปที่เกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่สองนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด Frontline ในด่าน Crossfire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคตอนนี้เราจะมาคิวยับยับกันนะทุกคนอย่าลืมนะครับ Frontline ผมจะคิวยับยับอย่างเดียวนะครับคิวแบบ ยิบยับยิบยับเลยโอเคไปต่อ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 โดดข้ามรถเขียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งขวาผมจะไปตุย snipe แหมทุกคนต้องรู้ step ผมอยู่แล้วนะครับโอเคไป ใครที่ดูผมบ่อยๆจะสังเกตเวลาผมเล่น Crossfire ถ้าได้เกิดฝั่งนู้นนะผมจะวิ่งมาตุ๋ย snipe ก่อนเลยเพราะว่ามันต้องมีพวก snipe อยู่แล้วโอ้โหหันหลังแบบนี้ก็เรียบร้อยไปสิครับล่วงไปอีกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บ snipe ก่อนขอขอเก็บ snipe ก่อนโอ้โหโลคัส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 มึงอะโลคัสมึงโลคัสทุกคนโลคัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อนล่วงไปดิครับเป็นไงล่ะโลคัสเหรอแหมจะมาสู้ มันชื่ออะไรวะปืนนั้นทุกคนผมไม่อยากจะอ่านนะกูอ่านผิดจริงๆมันชื่อซิกคอมหรือชิคคอมอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันน่าจะน่าจะชิคคอมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นปืนที่รูปร่างแปลกเหมือนกันนะทุกคนโอ้โหร่วงไปเลยผมคิดว่าปลายกระบอกปืนมันนะเหมือนจะเป็นแบบว่าพวกแบบว่ายิงแบบ พวกปืนไฟว่าปืนอะไรแบบนั้นนะปลายกระบอกปืนมันนะทุกคนสังเกตนะครับแล้วก็ลำกล้องเนี่ยความรู้สึกที่จับเนี่ยจะเหมือนจับไอเนี่ย พี เก้าสิบ อ่ะอ่ะนะโอเคลงไปอีกสองเนี่ยโดดเป็นลิงโดดเป็นลิงเหรอโดดเป็นลิงเหรอโดดเป็นลิงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกระสุนหมดมันเปิดปืนพกมาทุกคนโอ้โหมันเปิดปืนพกมาอย่างผมว่าไม่ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้โอเคมาเน่ๆฝั่งนู้นเหรอคือถ้าปืนนี้นะผมไม่แนะนำให้เล่นระยะไกลเลยเพราะว่ามันไม่ได้มันทุกคนต้องเข้าใจนะว่าต่อให้อัตราการลั่นกระสุนมันเหมือนกับ เอ็ม สิบหก นะครับก็ไม่ได้แปลว่าระยะยิงมันจะเหมือน เอ็ม สิบหก นะครับโอเคอย่าเข้าใจผิดกันนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันแบบเหมือน เอ็ม สิบหก ทุกอย่างมันจะยิงได้แบบ เอ็ม สิบหก เลยไม่ได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมหมอบก่อนปุ๊บปุ๊บ step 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 หมอบ step หมอบเดี๋ยวเราหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งมาโอเคตอนนี้สิบสามต่อสี่นะถือว่ากดยับอยู่นะทุกคนตอนนี้กดยับอยู่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสี่ตัวสี่ตัวหืม โอ้โหวิ่งมาเจอสี่ตัวทุกคนเกินไปทีมนู้นแม่งวิ่งโถมเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้หกตายสามถือว่าผมไม่แจกมากเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งกันต่อเลยปึ๊บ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 โอเคมาเลยมาอยู่ไหนอ่ะนี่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 ปุ๊บวิ่งสวนกันไปหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บหันมากลับมายิงหันกลับมายิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมไม่เห็นผมมันคิดว่าผมจะวิ่งอ้อมไงทุกคน พอดีก็ฉลาดนะครับล่วงไปดีครับล่วงไปดีครับล่วงไปอีกหนึ่งเป็นไงล่ะคิวยับคิวยับบอกเลยตอนนี้คิวยับโอ้ยเดี๋ยวรถไฟไหม้รถไฟไหม้บอกทุกคนรถไฟไหม้รถไฟไหม้รถไฟไหม้เดี๋ยวล่วงไปหนึ่งโอ้โหจะล่วงสองกระสุนก็หมดอีกทุกคน โอ้กระสุนหมดทำไมเนี่ยโอ้ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น โอเคมาทุกคนมามามาต่อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะวิ่งขวาไปหลังนะทุกคนใครที่อยากได้ step นี้ก็เอาลองเอาไปเล่นกันได้นะครับเพราะว่าผม ชอบวิ่งขวามากๆทุกคนแบบวิ่งขวามันแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ มันมันชินอ่ะมันชินจริงๆถ้าผมแบบว่าไปวิ่งซ้ายอย่างเงี้ยคือไม่ถนัดเลยนะจริงๆถ้าเนี่ยถ้าวิ่งไปฝั่งนู้นนี่คือแบบไม่ถนัดเลยนะทุกคนแต่ผมต้องวิ่งแบบว่า แต่ต้องวิ่งได้หลายหลายหลายทางจริงๆแล้วเพราะว่ามันจะได้แบบว่าได้เปรียบนะครับถ้าเราวิ่งถนัดทางเดียวถ้าเขาดักคือเราจบเลยนะทุกคนโอเควิ่งมาปุ๊บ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  สไลด์ปุ๊บเอาเอาวับไปหนึ่งที เน็ตเอ้ยเน็ต แหมหล่นหล่นหล่นไปแบบว่า เลขเดียวก็แบบว่า warp หนึ่งทีเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรทุกคนใจเย็นใจเย็นตอนนี้เน็ตผมเขียวแล้วมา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 ลงไปหนึ่งครับโอ้โหหงายท้องหงายท้องหงายคว่ำคว่ำคว่ำดิคว่ำดิคว่ำดิเป็นไงล่ะจะสไลด์ ไม่ต้องสไลด์นะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดนอนให้ <laughs> โอเคนะครับทุกคนไปกันต่อไปกันต่อลุยกันต่อโอเคมาดิยิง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 ระยะไกลก็ได้อยู่นะปืนนี้หัวด้วยเป็นไงล่ะอายไหมนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กำลังใส่กระสุนแล้วทุกคนมางี้ผมก็ตกใจไปนะครับโอ้โหโดน ยู แอล ว่ะใช่ว่า ยู แอล ว่าน่าจะ ยู แอล หรือเปล่าหรือไอ้สามหกผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ดูลายไม่ทัน โอเคมาต่อกันนะทุกคนตอนนี้สามสิบห้าต่อสิบสี่นะครับถือว่ากดยับอยู่นะกดยับอยู่ โอเค let's go มานี่นี่นี่โผล่มาแล้วโผล่มาหนึ่งตัวโผล่มาหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเปิดปืน bomb อย่างนี้โกงไปหรือเปล่าได้มันเปิด operator skill ฆ่าผมผมก็จะเปิด operator skill ฆ่ามันเหมือนกันนะครับโอเคมา ฮ่าอยากลองเอาไฟมาเล่นกับน้ำเหรอเดี๋ยวเจอไฟกับไฟมานี่ลงไปหนึ่งเดี๋ยวโอ้โหโดนลัดเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โดนระเบิดอีกแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วผมหัวร้อนแล้วผมเริ่มหัวร้อนแล้วปืนกลผมโหลดเสร็จแล้วด้วยตอนเนี้ย มันโดนผมคิวแน่ผมบอกเลยมันโดนผมคิวยับแน่ผมบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขออ้อมก่อนอ้อมหาจุดที่ดีที่สุดก่อนเพื่อจะเปิด operator skill นะครับโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ทีมมันหายไปหมดหมดวะเฮ้ยทีมมันหายไปไหนหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ทุกคนถ้าทีมมันยังไม่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดิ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 เป็นไงล่ะปาดโตดปาดโตดโอ้โหโดนระเบิดอีก เฮ้ยทุกคนตายนี้ ผมไม่เชิงแจกนะแต่แบบก็ก็แจกอะแต่แบบมันไม่ได้แจกมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็แต่ก็ถือว่าแจกนะ <laughs> ทุกคนงงไหมโอเคมาเลยลุยกันต่อตอนนี้สามสิบแปดต่อยี่สิบแล้วนะทุกคนเออสามสิบเก้าแล้วเหมือนมันจะตีมันจะเหมือนมันจะตีตื้นมันจะตีตื้นโอเคมามามาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาดิครับโล่ไปดิครับโล่ไปดิครับโล่ไปอีกแล้วโอ้โหผมคิวไอ้ตัวนี้ได้โคตรบ่อยเลยมาดิมาดิเก่งจริงเดินมาเก่งจริงเดินมาฝั่งนู้นเก่งจริงเดินมาเอ้ยทำไมมีอยู่สองตัวเองวะทุกคนหายไปไหนกันหมดวะทีมนู้นโอเคโอเคโล่ดิโล่โอ้โหโดนล้านอีกแล้ว โอ้โหโดนล้านหมดเลยทุกคน โอ้โห ผมจะเปิด operator โอ้ย operator operator ปิดเกมดีว่าทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหขวาซ้ายทุกคน ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆมานะตานี้ผมเปิด operator skill แล้วผมจะปิดเกมแล้วปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องได้ปิดเชื่อมือเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้ปิดผมแล้วรู้สึกแบบไม่พอใจมากเลยบนบนชั้นสองบนชั้นสองมีหนึ่งตัวนั่นไงวะแล้วยิงไปลงไปหนึ่งโอเคเปิด operator skill มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มาดิมาเลยมาเลยมาอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดวะมันหายไปไหนกันหมดทุกคนนี่ไงมาเลยลงไปอีกสองได้อยู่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 มาดิครับมาดิครับมาดิครับลงไปอีกสามลงอีกสี่โอ้โหลงห้าแล้วเปล่าลงลงห้าแล้วเปล่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติสมมติโลคัสโลคัสเอ้ยไม่ใช่โลคัสเอาโลคัสมาจากไหนวะทุกคนซิคคอมซิคคอมช่วยหน่อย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 อือ โอ้โหแตกว่ะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิ่งมาทันปะวะผมต้องวิ่งมาให้ทันนะเนี่ยถ้าวิ่งมาไม่ทันผมไม่ได้ปิดแน่นอนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมพูดไปแล้วว่าผมต้องได้ปิดผมผมต้องได้ปิดนี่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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาปิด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 เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคได้ปิดตรงสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย victory ไปแบบ ชิลไหมทุกคน ก็ถือว่าเหนื่อยระดับหนึ่งในการพากย์นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราก็ได้ ได้ไฮไลท์ด้วยทุกคนสุดยอดเลยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ Chicom หรือเปล่านะครับถ้าผมอ่านผิดเอ้ยอ่านผิดยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับโอเคโอ้โหวันนี้ เล่นปืนที่มันแบบว่าออกแนวผสมผสมกันก็มันก็จะแบบตื่นเต้นนิดนึงนะครับทุกคนเป็นปืนลูดผสมกับปืนระยะไกลอย่างเงี้ยมันก็จะแบบได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงนะครับการเล่นปืนนี้นะครับก็เหมือนกับเราถือ เอ็ม สิบหก กันแหละแต่ความรู้สึกในการถือมันเป็นปืนลูด แต่แบบยังไงมันเหมือนผสมกันอะทุกคนแค่เอาอัตราการลั่นกระสุนมาใส่ปืนลูดเฉยๆแต่ถามว่าเล่นยากไหมปืนนี้ผมบอกเลยว่าเล่นยากมากถ้าเล่นเก่งคือโหดนะครับเพราะว่า เอ็ม สิบหก เนี่ยหกนัดตายหกนัดตาย ถ้าปืนนี้เล่นได้หกนัดตายไม่ต้องรูดจนหมดแม็กอย่างแบบพวก เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ยถือว่าโหดมากเลยทุกคน โอเค ยี่สิบสอง kill นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากนะครับทุกคน ใครที่เวลร้อยสามสิบแล้วก็อย่าลืมเอามาเล่นกันนะครับ โอเค ทุกคน โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ตอนนี้ผมลงคลิปทุกวันเลย และอย่าลืมไปติดตามเพจ NEVER DIEza นะครับ NEVER Die พิมพ์ใหญ่ซ่าพิมพ์เล็กนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ผมจะคอยโพสต์ว่าเล่นเวลากี่โมง เวลาไหนทำคลิป เวลาไหนเล่นนะครับ ทุกคนจะได้เข้ามาเล่นกัน จะได้สร้างทีมอะไรเล่นกันสนุกๆนะครับ โอเค เดี๋ยวใครที่รอคลิปรีวิวแบบนี้ก็จัดการรีวิวให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่รอคลิปสอนก็รอก่อนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ